สวัสดีค่ะ ยายปลาจ้า วันนี้ยายปลาจะมาทำลาบหมูเนาะนะคะ เป็นลาบหมูน้ำพริกลาบเหนือเนาะเป็นน้ำพริกลาบที่ทำสำเร็จไปแล้วนะคะตอนนี้ยายปลาก็หั่นหอมก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ผ่าครึ่งมะนาวค่ะ เหี่ยวหน่อยเด้อพี่น้องมะนาว ยายปลา หั่นผักค่ะพี่น้องมีผักไผ่เนาะแล้วก็อะไรก็ เนี่ย นึกชื่อบ่ออกแหม่ สะระแหน่นะนิดนึงเนาะสะระแหน่แล้วก็มีใบ บ่แม่นใบผักชีด้วยจ้ะพี่น้องอันเนี้ยนะฮะ นี่ก็ใบตั้งโอด้วยจ้ะพี่น้องอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะยายปลาปลูกไว้หลังบ้านปลูกไว้ที่ไอ้ระเบียงเนาะนะคะ ยายปลาก็เอามาหั่นนะจ๊ะพี่น้อง บ่มีต้นหอมผักชีด้วยจ้ะพี่น้อง มีแค่นี้ละพี่น้อง ทำกินตามมีตามเกิดนะพี่น้อง แสบตาพี่น้องเฮ้ยหั่นหอมเมื่อกี้ นี่นะ ปลาก็เปิดไฟตั้งหม้อนะคะ นี่ค่ะใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึงเนาะ ยายปลาก็จะใส่น้ำพริกลาบเหนือที่สำเร็จเนาะยายปลาก็ซื้อมาจากบ้านเฮาอะจ้ะจากเมืองไทยฮะเนาะนะคะ เพราะว่าน้ำพริกลาบนี่นะกินหอมหอมเลยจ้ะพี่น้อง เพราะเป็นไหนน้ำพริกลาบเขาใส่มะคงมะแข่นเนาะนะคะมันก็จะกินหอมนะคะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ผัด เสร็จแล้วเนาะนะคะ ปลาก็จะใส่หมูสับลงไปจ้า ผัดนะคะพี่น้อง เราก็จะผัดนะคะผัดจน หมูสุกก็จ้ะ ตอนผัดนี่ยายปาก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ ตามใจชอบจ้ะ ใครบ่ใส่เกลือก็ได้ใส่น้ำปลาก็ได้เนาะพี่น้องนะ ส่วนมากยายปลาทำกับข้าวก็จะใส่เกลือเนาะ ยายปลาก็จะคั่วหมูกับน้ำพริกลาบให้สุกเลยด้วยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้หมูก็สุกแล้วนะคะ ยายปาก็จะปิดไฟแล้วจ้ะ ยายปาก็จะบีบมะนาวลงไปเนาะนะคะ บางใครไม่ชอบมะนาวก็ไม่ต้องใส่นะคะ ยายปาชอบกินมะนาวนะคะ ยายปาก็จะใส่ลงไป ยายปาก็จะคนนะคะ คนให้มะนาวที่เราบีบลงไปนะคะให้เข้ากันเนาะนะคะ เสร็จแล้วยายปาก็จะใส่หอมแดงจ้ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ หอมแดง แล้วก็คนนะคะ เสร็จแล้วก็เติมผงนัวลงไปพี่น้อง ตามใจชอบค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใครชอบข้าวคั่วก็ใส่ข้าวคั่วได้นะคะพี่น้อง เสร็จแล้วก็เติม ผักชี ใบสะระแหน่ผักไผ่ลงไปพี่น้อง นะ เราก็คนนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลาบน้ำพริกเหนือเนาะนะคะ จ้า เสร็จแล้วนะคะ ลาบหมูนะคะ ลาบหมูน้ำพริกเหนือจ้า เราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะมาตักใส่จานละจ้า เทใส่จานลงไปเลยนะคะ ลาบเหนือของเราเนาะ เสร็จแล้วค่ะ ลาบหมูนะคะ ลาบหมูสับน้ำพริกเหนือจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินด้วยกันจ้า คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ